มื้อนี้นั่งรถไฟคือเก่าเหรอค่ะถ่ายรถไฟคือเก่าเนาะพี่น้อง ไปรถไฟมื้อนี้ ไปงานแต่งงานกับเจ้ามื้อนี้ แต่งงานพี่แสงเนาะ สวัสดีค่ะ ก่อนไปงานแต่งกับมาแวะร้านว่าเฮียเตเดน
Hello Bangkok.
Hello Bangkok กันค่ะมาแวะกินข้าวเดี๋ยวจังไปต่อค่ะ พาผู้ชายมากินเบียร์นี่เบียร์
บอ
บอย
กินน้ำ
กินน้ำ <laughs> พาผู้ชายมากินน้ำพะนะคุณนาเดี๋ยวพอกันค่ะ ค่ะมางานแต่งงานเพื่อนสาวโต๊ะพร้อม
น้ำอยู่
เจ้าบ่าวเขาห้องน้ำอยู่ นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาว อันนี้เจ้าบ่าว อันนั้นเพื่อนเจ้าบ่าว ขอบคุณค่ะ เต้นบ่คะ เนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศงานแต่งคนสวยงามมาก นี่เจ้าบ่าวค่ะ นี่เจ้าสาวค่ะ นี่เจ้าสาว <laughs> นี่คนดังสต็อกโฮล์มค่ะ นี่คนดังมาถึงนี่เลยเนาะ อันนี้นักร้อง นี่นักร้อง
วันนี้ต้อง
นักร้องเจ้าสาวขึ้นเวทีแล้วค่ะ ลูกคนคอนไว้ได้สู้สถานการณ์ สวัสดีค่ะมื้อนี้มางานแต่งหมู่จ้า
Jag hittar på en ny leksak nu och lägger ut allting på Youtube.
หมู่อยู่ในตอก โฮมค่ะ น้องคนมาหลายหรอกค่ะ มาเต็มแล้ว มีแต่คนสวยๆงามๆ นี่เจ้าบ่าว นี่ก็คนสวยค่ะ
En del av ambassaden, ambassadör som vill önska er lycka till
นี่ท่านทูตของเพิ่นพูนอยู่ทางพูนเพิ่นบัง
med allt, med kärleken, med familjen.
เพิ่นคนพูน
Och
เพิ่นบัง
så jag har inte så mycket att säga, men nu vill jag gärna bjuda er, ni två komma upp
ลินดา นี่ลิน ดาคนสวยแห่งสต็อกโฮล์มค่ะ
scenen och vill tacka alla som deltagare idag.
Lilla bröllopsfesten. Jag hoppas att det ska smaka och att ni ska ha det trevligt. Och sen hänga med
เป็นหยัง จังไปบังอยู่ยังใส่ยายแสง
i språket, om man säger. Lilla bröllopsfesten. Jag hoppas att det ska smaka och att ni ska ha det trevligt. Och sen hänga med
เป็นหยัง จังไปบังอยู่ยังใส่ยายแสง
i språket, om man säger. Lilla bröllopsfesten. Jag hoppas att det ska smaka och att ni ska ha det trevligt. Och sen hänga med
เป็นหยัง จังไปบังอยู่ยังใส่ยายแสง
i språket, om man säger.
มีอาหารตักกินเองพี่น้อง อาหารตักกินเอง สมใจพ่อใหญ่อีหลีว่า พูดน่ะ <laughs> ถือใจหลายถือใจหลายสาวลินดาถือใจบ่ถือใจบ่
ถึงแก่คักค่ะถึงแก่คักสุดยอด
เบิ่งพี่น้องม่วนม่วนมื้อนี้งานแต่งงานยายแสง
จักหน้อยเจ้าสาวก็ร้องเพลง
นี่สาวลินดาคนสวยงานต่อไปค่ะ จองตัวไว้เลย อ้าวนี่คนสวยนี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยเด้อนี่โอ้ถ่ายวิดีโอ สวยสวยสวย คุณค่ะเบิ่งกันเด้อ งานหมู่จ้ะงานหมู่ งานแต่งงาน อันนั้นเข้าเจ้าอันหมู่เพิ่นสถานทูตลาวพี่น้อง พวกสถานทูตลาว งานเพิ่นม่วนอยู่ค่ะ นี่พี่อ้อยคนสวย นี่ก็คนสวยได้อนี่ ฮะ นี่ หันมาหันหน้ามา นี่นี่มีแต่คนสวยๆเด้อมื้อนี้ม่วน Nice, very nice. เอาจับจอบจับจอบจับจอบ เอาตามไม้ตามไม้มานี่งามกว่าเก่ามานี่ จับจอบค่ะ แมวไอ้แมวพาไปได้นะแมว โทรหานะ